ได้สิได้ไหมเธอจากความฝันที่ไกลสุดไกลเปลี่ยนแปลงไปเป็นเรื่องใหม่ที่งดงามได้สิได้ไหมเธอจากความฝันที่เกินกว่าใจต้องลงมือเท่านั้นต้องทำ Believe it เชื่อฉันสิได้ไหม
ดีใจวันนี้ FC ที่น้องนายเยอะ จริงทุกคนแบบก็ไม่ได้โอ้เยอะแบบโอ้อย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะมีอะทุกคนเขาบอกว่าทำป้ายให้หนูด้วยอะเป็นแบบสโลแกนนี้ใช่คือหนูฟังออกทุกคำเลยนะแต่พยายามตอบอยู่เขาบอกว่าเขาชอบหนูมากแล้วเขาบอกว่าเขาจะ support หนูตลอดไปถึงแม้ว่าหนูไม่ใช่ไอดอลแล้วก็ตามเขาบอกอย่างเงี้ยน่ารักมากแบบว่าทำสโลแกนมาให้เป็นรูปที่หนูใส่ชุดจีนวันฮาโลวีนหนูได้ใช้เยอะเลยล่ะค่ะวิชาภาษาจีนที่เรียนมารู้สึกภูมิใจในตัวเองก็วันนี้แหละถึงมันจะแบบไม่ได้แบบโอ้ expert แต่ว่ามันช่วยเหลือตัวเองได้นะโอ้ยหนูดีใจมากเลยนะที่แบบได้มาแล้วก็ได้เห็นเขาแบบอะไรแบบเนี้ยแบบเขาจะมือยังไงอะไรเงี้ยที่จีนเปิดโลกหนูมากแบบคือมันเป็นห้องนะทุกคนมันไม่ใช่เลนอะไม่ใช่เลนแบบเข้ามาแล้วก็แบบจับได้เลยคือมันเป็นห้องอะแล้วก็มีโต๊ะแล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งอะแต่ว่าเหมือนที่นู่นเขาจับได้แบบ1 นาทีด้วยอะเพราะว่าจิวเก่งมากคนแบบว่าจิว-ซินดี้เป็นคนเป็นล่ามอะพูดตรงว่าเป็นล่ามเก่งมากแบบว่าเรามานี่เรามาในฐานะการทำงานเนาะก็อาจจะต้องมาศึกษาดูงานเยอะกว่าการมาเที่ยว แต่ it's okay มากๆเพราะว่าอยากดูว่าเขาทำไง <laughs> จริงๆล่ามไม่ได้ตลกมันมากมันก็งูงูปลาปลาเหมือนหนูนั่นแหละพี่จริงอะเจอเมม SH เยอะมากแล้วเขา friendly มากเขาน่ารักมากทุกคนเขาน่ารักมากคนกัปตันวงอะพี่เหมาเหมาอะโอ้โหแบบเขาน่ารักเขาสวยเขาตลกอะเขามี sense วาไรตี้มากเลยเก่งมากแบบเขาสร้างแบบความประทับใจแรกได้ดีมากสุดๆใช่แต่ว่าหนูก็เคยเจอเขานะตอนที่เขาเต้นโอชิบิกับพี่เชอร์โหตั้งแต่คีโบอะนานมากแต่พรุ่งนี้น่าจะแบบคือมันเจอยังไงเจอกระปิบกระปอยอะเพราะว่าเขาก็ต้องไปจับมือใช่ไหมล่ะแต่พรุ่งนี้น่าจะได้เจอแบบโป้ง40กว่าคนถามและ40กว่าคนวันนี้ได้เจอเจเจด้วยเจเจมาหาด้วยหนูถ่าย vlog มาด้วยแต่ว่าจะตัดรู้เรื่องไหมก็ดูอีกทีนะคะทุกคนคือหนูภูมิใจมากที่หนูสั่งอันเนี้ยให้เพื่อนได้อะเอาอันนี้แบบเอาอันนี้แบบงูงูปลาปลา我要这个一个一个两个两个แล้วอันที่ไม่รู้ภาษาจีนใช่ไหมว่า ปิเกตอะไรเงี้ยเพลินเนอะเฮ้ย แล้วคนที่เรียนจีนจะรู้ว่าหนูงูงูปลาปลามากเฮ้ยหนูถามหาตะเกียบเลยนะ可以有筷子可你有筷子吗你有筷子吗เคยลองพูดภาษาอังกฤษกับเขาแล้วเขาไม่ get ก็เลยพูดจีน ไม่ใช่แบบพูดเป็นประโยคนะก็เป็นคำศัพท์หนูเข้าใจแล้วคำว่าเรียนภาษาต้องเอามาใช้จริงๆแต่ว่าบ้านเขาอลังการงานสร้างมากเลยทุกแสงสีเนาะเจริญเจริญคือฟินมากหนูไม่เคยเจออากาศแบบเลขตัวเดียวอะจริงๆหนูไม่มีเสื้อนี้นะตอนเดินอะคือหนูถอดแล้วแบบ รับลมเลยแต่พอแบบออกมาจากร้านข้าวใช่ป่ะมันดึกไงไม่ไหวอะก็เลยใส่ดีกว่าวันนี้กินเหมือนอาหารญี่ปุ่นด้วยเหมือนเป็นชาบูค่ะเนื้ออร่อยมากแต่ก็อยากลองกินหม่าล่าอยู่นะรู้แต่ว่าได้กินชานมแล้วหวานได้ใจสุดๆแต่อร่อยนะแต่ว่าจริงๆบอกว่าหวานไปแต่หนูชอบจริงๆตอนแรกอะวันเนี้ยพี่ๆเขาก็จะไปเที่ยวกันใช่ไหมตอน8 โมงเช้าแต่ว่าหนูอะโอเคเดี๋ยวเราไปกันพรุ่งนี้กับพี่เกดแต่ว่าไม่ตื่นนะคะเพราะว่ากว่าจะได้นอนกว่าจะลุกมาแต่งหน้าก็เลยแบบว่าไม่ได้ตื่นไปก็ไม่ไหวอะมันไม่ไหวจริงแล้วก็บอกพี่เกดว่ายังไม่ไปแล้วกันเนาะเดี๋ยว9 โมงตื่นไปกินอาหารเช้าเพราะว่าเขาเป็น10 โมงสรุป 10:10 พี่เกดเรียกนานากินข้าวไม่ทันแล้วว่ะนอนแซบเกินวันนี้ก็เลยไปแค่งานนะคะใช่เขาปิดแล้วใช่นอนต่อเลยแต่ว่านอนต่ออีกสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ตื่นมาแต่งหน้าเดี๋ยวแก้ตัวใหม่พรุ่งนี้ทุกคน ตลกคือมาถึงจีนใช่ไหมก็ต้องผ่านตม.ใช่ป่ะคะก็แอบมีความกลัวเล็กๆเพราะว่าไม่เคยแบบต้องแบบเจอตม.อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาจะสุ่มถามใช่ไหมล่ะคือบางคนก็ไม่โดนอะไรเงี้ยครูก็บอกว่าถ้าไม่โดนก็แบบว่าก็ยื่นพาสปอร์ตสวยๆยื่นสวยๆอะไรเงี้ยก็โอเคโอเคก็เลยมันก็แบบเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องใช่ป่ะนี่ก็เดินเข้าไปเดินต่อแถวกันไปเป็นกลุ่มครูเข้าไปไม่โดนถามก็มองจากแถวไกลๆแล้วไม่โดนถามแล้วนี่ก็เพลินเข้าไปโอเคโอเคไม่โดนถามเพลินนี่ตอบได้สุดตอบภาษาอังกฤษได้สุดพี่เกณฑ์เข้าไปแล้วโอเคไม่โดนถามพอหนูเข้าไป ทำไม <laughs> ต้องเกิดแต่กับ <laughs> ก็โอเคยื่นพาสปอร์ตไปรอแล้วแต่ก็ขนาดหนาวนั่นอะโหเหงื่อออกอะกลัวทั้งๆที่ไม่ได้ทำอะไรผิดด้วยนะแต่มันกลัวทุกคนเคยเป็นปะแบบ <laughs> ทุกคนเข้าใจถูกปะ <laughs> แบบนี่ยืนสวยๆรอสแกนนิ้วโดนละมากันกี่คนนี่มากันไหมมากันกี่คนก็ตอบตามความจริงไปแต่เลิ่กลั่กนะก็ค่ะมันตอนนั้นมากัน4 คน4 คนค่ะ four ตอนแรกฟังไม่ออกด้วยเพราะนึกว่าเขาจะให้โชว์อะไรเหมือนมันต้องสแกนมันต้องกรอกข้อมูลอะไรสักอย่างอะไรเนี่ยแหละก็เลยโชว์ QR code ไปปรากฏว่าไม่ใช่ว่ะเขาถามใหม่มากันกี่คนอ๋อสี่ four ทำไมต้องเกิดแต่กับหนูแล้วก็เขาก็ สแกนนิ้ว ลงแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วสแกนเสร็จยังไม่ยื่นพาสปอร์ตคืนให้อยู่กี่วันเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมต้องถามหนูอ่ะหนูก็บอกไปว่าอยู่กี่วันแต่ไม่เลิ่กลั่กเท่าตอนแรกที่ถามเนี่ยรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรอีกแน่ก็เลยตอบไปเสียใจอ่ะ ไม่ได้เสียใจแต่ว่าแบบว่าทำไม แล้วเขาก็โอเคโอเค bye bye แกล้งมากโคตรแกล้งอ่ะดีนะถามแค่เนี้ยแล้วคนที่ตอบได้เนี่ยไม่โดนถามเลยไม่ได้ทำตัวมีพิราบนะพาสปอร์ตหนูอะน่าจะแบบไม่เคยไปต่างประเทศเลยมั้งเขาก็เลยน่าจะถามแน่เลยเดานะเดาแต่พาสปอร์ตเก่ามีไปมาเก๊าไงเอ๊ะหรือว่ามันนั่นแหละใช่มันโล่งเกินเขาก็เลยแกล้งอ่ะเขาน่าจะแบบอุ้ยไอ้นี่เด็กใหม่ถามหน่อยละกันคือแบบตลกมากทุกคนแล้วหนูอะเดินออกมาจากตม.ใช่ไหมเฮ้ยเหงื่อออกอะทั้งๆที่มัน4 องศาตอนนั้นอะเหงื่อออกทำไมอะ แล้ววันนี้เขาแบบว่าผู้จัดการคนดูแลนะคะคือคนที่เขาดูแลทีม SH ใช่ไหมคะเขาซื้อลาบูบูมาให้พวกหนูทุกคนเลยมาให้จุ่มอ่ะให้หนูได้ตัวนี้อ่ะน่ารักมากแล้วมันเข้ากับกระเป๋าแล้วก็เข้ากับคิตตี้มากก็เลยแบบใส่เลยลองไปถามจริงๆดูนะว่าได้สีอะไรตลกมากทุกคนจริงต้องถามนะอย่าลืมนะเข้ากับจริงๆมากนะถือว่าแต่ว่า member ที่จีนเขาสูงมากแบบว่าอุ้ยแบบทุกคนว่าหนูสูงใช่ป่ะเขาแบบหุ่นดีมากใช่มีคนสูงกว่าหนูเยอะมากทุกคนใช่ผู้สาวจีนเขาสูงกันเยอะเมื่อวานไม่ได้ใช้ตังค์สักบาทวันนี้ใช้เงินไป160 บาทก็ซื้อเนี่ยโยเกิร์ตกับช็อกโกแลตอยากลองใช้สแกนก็เลยซื้อ แต่ว่าตึกเขาอลังการมากทุกคน แบบโอ้โหแบบป๊าดติโทอย่างเงี้ยแบบ อย่างเงี้ย <laughs> แบบว่าแสงสีเสียงเนาะแต่ว่าแบบถ้าดึกมาก็มืดมืดอยู่นะคือปกติที่ไทยใช่ไหมถ้าตึกที่ปิดแล้วอ่ะมันก็ยังจะมีไฟรอบๆใช่ไหมไม่ก็เป็นไฟป้าย แต่อันเนี้ยปิดหมดเลยถ้าพอได้เปิดนะโอ้โห
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application
ได้ไหมเธอจากความฝันที่เกินกว่าใจ จะบินออกไปไม่ไกลเท่าไรก็ตาม ต้องได้สิได้ไหมเธอต้องลงมือเท่านั้นต้องทำ Believe it เชื่อฉันสิได้ไหม